สวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินเพอ เขาคือดำแต่น้อง เห็ดเพอกินพี่น้องมาเด้อนี่เพองัวนี่เด้อเพอลาวเนาะ นี่ถั่วงอกอันนี้เป็นเนื้อเนื้องัวนะพี่น้องอันนี้ผักกินกับอะไรกะ มีต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็กระเทียมเจียวนะนี่ มาเด้ออันนี้หมักเพชรเจียว
บวงเข้าไปหรอปะ
นี่เส้นลวกเรียบร้อยแล้วเนาะบวงย่างเอามาให้หน่อยเด้อ ตอนนี้กำลังสิลงมือลวก ลวกเนื้องัวเนาะเพราะว่าหม้อพดเดือดมากๆมานานาทีนี้ เพิ่งเอาลงเลยอะเนาะ
เออ
มันสีสุกนะ
โอ้ย
พยายามบ่สุก
ยังสิบสุก เอาใส่สิติ
ว่าแบบเดียวกับกินสิจับเลยเนาะเนี่ย
ถั่วงอกต้น ลวกยังไง
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อหน้าตาบัดมันแล้ว
คือมา คือมาแรงสติ
อ๋อน้ำเดือดค่ะเลยพี่น้อง บ่เอาน้ำลายมาลวกเอาไว้ดอกจับ
ลูกซิมขึ้นหน่อยแหละคือเอาหน่อยแหละเอาโลด
แป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้าตามันจะประมาณนี้
ซิมมันลายหนึ่ง
ไปกินหลายๆมาเด้อ เดี๋ยวปรุงก่อนเนาะแป๊บนึง ผู้เห็ดนี่ก็เสร็จๆทั่วๆเลยหิวเขา อยากเขาพี่น้องอะไรเขาคือลืมลืมลวกถั่วงอก ถั่วงอกบ่ได้ลวกเนาะเอาทิ่มลงน้ำลังก็ได้ทิ่มลงน้ำลังค่ะนะ นี่ผักผักผัก มีทั้งต้นหอมผักชี ผักชีลาว ลงไปเลยกระเทียมเจียว มาเด้อผู้ดังเห็นแต่ขา
เต้
หนังลง
โอ้ย ลืมเบิ่ง
เขาเขาว่าดำแห้งนี่เนอะน้องกล่องกล่องดำหรือคนดำ สมัยลูกอ่อน อันตรายแห้ง อันนี้หมักเพชรเจียวเนาะหมักเพชรกระใส่เพชรบ่หมักเพชรกระใส่น้อยหนึ่งบ่หมักกระบ่ใส่ ป้าบแต่แสบลิ้นขาดแต่กะปิอะเนาะ
ไม่วางเลย
หมักนาวเนาะนี่ปาดเรียบร้อยบีบลง เพอเพอลาวเด้อมาเด้อมาเด้อพยาก แต่แสบแห้งเลย น้ำปลามีอีกเนาะอันนั้นก็ได้ มาเด้อพยากพี่พอไหมพี่น้อง ได้ยินอยู่บ่เสียงยัดว่าเสียงข่อยเนาะบางคลิปก็เว้าข่อยบางคลิปก็เว้าดัง มานั่งกินนำกันเลยเนาะ เขาคนละแจ พี่มานั่งพี่
บ่
เอาให้เขาออกกล่องคนเดียว
คนสิเห็น คนสิ
ไอ้น้องแล้วบ่อยากออกกล่องพี่น้องเอ้ยเจ๊แต่บ่มีหมักถั่วไอ้น้อง
มอย
บ่มีนะบอกบอย
โอ้หืม
มามาพี่น้องนี่หมอกันข้างๆเลยพดรวยๆนี่บ่บ่อิ่มเอาใหม่เนาะเดี๋ยวขอปรับกล่องหน่อยหนึ่งชึบมาเด้อพี่น้อง มาลงมือกินกันเลยเนาะนี่เต็มถ้วย
ใส่บอน้ำตาล
บ่พอเลย
หวานละเต็ม
เว้าลายมันสิไข่มาเด้อ
เค็มจาง
เฮาบ่มักกินเผ็ด เฟอลาวต้นตำรับป้าเออน้องให้เฮาลายเลย แซ่บๆพี่น้องมาเด้อเส้นๆทั่วๆเนาะอยากกินข้าวแห้ง แซ่บแล้วเนาะ
เด้ เสื้อประมาณน้ำตาล
เฟองัวนะคะทุกคนอยู่ฝั่งไทยเขาจะเอิ้นหยังเกาะเนื้อน่ะ
อืม คือบ่ใส่บักพริก
มันเผ็ดบ่แซ่บแสบท้อง
เด้ สีสันบ่เป็นตาแซ่บเลยนะ น้ำปลาบ่ใส่เด้
อืม
เข้มเลย
อืม
โอ้โอ้
หมักแห้งอัน
อืมบ่ใส่ละ
ผักบัวละพา คือบ่เห็นกับสามผักเนาะพี่น้องนี่ ใส่บ่กระเทียมเนี่ยใส่หมักเห็ดเจียว
เออกระเทียมใส่
กะปิกับบ่มา
เทียมมาให้แหน่ ระวังขวบกัน
หมักเพชรแกมี่เนาะพี่น้องแต่ว่ากะปิยังบ่ได้ไปซื้อ <laughs> คงไปซื้อกับไปเลยคือว่าคำปันไปซื้อกะปิยังบ่มาอยู่นะตอนนี้ หิวข้าวก็เลยกินก่อน สิ่นเขาจะบ่ลวกให้มันสุกกระเดียกระเดาเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิหยาบมันสิเคี่ยวบ่ละเอียด มื้อนี้ฮะมาตูดกินอย่างเดียวเลยพี่น้อง มามามา อืมไข่
อืมไข่
อันนั้นเป็น มาดูทุกคน ส่วนนี้สูตรส้มแห้งพี่น้องเอ้ย เมื่อย
ใส่แม่พริกนี่
หืม บ่มักเผ็ด กินได้อยู่แต่ถ้าเป็นส้มตำเลยแต่ถ้าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันห่อนท้อง ผักสลัดเนาะประเทศลาวเอิญอยู่ประเทศไทยเขาจะเอิญยังเกาะ ลืมแหละ
ผักกาดหอม
ผักกาดหอมอยู่ไทยอยู่บ้านเฮาเอิญผักสลัด กินกับเพอเนาะ มาเด้อทุกคนเดี๋ยวว่าหาผู้เอิญ แซ่บๆเนาะ เส้นๆตัวทวดเนาะหิวเขา
โอ้ยเอาน้ำ
เอาน้ำมาสิตังไหน
อืม
ไฟ
เส้นมันไข่วะ เส้นเพอเป็นตะแสบว่ะ เป็นเพอ
อันนี้พี่สะใภ้เพิ่นกินเป็นเส้นกระเปียกเนาะพี่น้องเพิ่นบ่กินเพอเพิ่นกินกระเปียก
เต็มถ้วยเลย
ไข่
เต็มถ้วย
อุ้ย
พริกสิแก้
คีบไม่ถูกกับโบเป็ดโมเมนต์เพียงดอก
พริกสิแก้กับหยังกะปิก็มีแบบนี้
แซ่บ เฮ้ยไอ้น้องฝรั่งเลยพอดีเต็มจอเลย
คนสิเห็น ป้ามันสิกินเบิดไป แซ่บบักหลายเลย
ของเจ้ากับติดเจืดคือกัน เจ้าบ่หมักเผ็ด ทุกสิบ
ว่าสิกินนะกะปิกับหมักพริกดิ
หมอกระข้างไว้บ่อิ่มลวกเอาใหม่พี่น้อง แต่ก็ถ้วยเดียว ชิมว่าชิมว่า แต่ว่าแซ่บนะ เกี่ยวบอกวันนั้น
ใช่อืม เออแม่ละ
ได้ยังได้เช่นกระเปียก
ซื้อมาตลาดเมื่อวาน
เจ้าเขาจะเอิญเสร็จยังนี่
กับเส้นอะไรเส้นอะไร
ข้าวเปียกฮะ
เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บยวนบ่
ขอบใจทุกการติดตามรับชมไปเลยบ๊ายบาย